สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะมาอยู่กับเกมค่ำคืนค็อกเทลครับผมโอ้ยกับผู้สาวนี่ก็บ่ได้พ้อกันโดนแล้วมื้อนี้มีโอกาสยามดีครับผมเนาะเอ้ยก็จัดสักน้อยก็แล้วกันเนาะพอได้กึบพอได้กึบหนะเอาผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผมมาจัดไปครับผมขยับเบ็ดก่อนจัดไปจักเบ็ดเท่าใดเดี๋ยวว่าหาเปิดเทอร์โบครับผม ทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเอา เงาๆเลยบ่สามสิบก็พอเนาะครับเนาะเออสวยงาม โอ้โหเปิดหัวมากับศูนย์บาทเลยครับผม <laughs> ไหวเฮ้ยเฮ้ย scatter ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โหมาหอดก็สิใส่ก่อนเลยเนาะใส่อย่างเดียวครับผมจังหวะนี้โอ้โหวืดไปเอ้าได้อยู่ไหวเกิดเรียบร้อย อีกน้อยอีกน้อยสิบอือหือต้องมาแล้วล่ะ อีกเคียเออสวยงามครับผมสวยงามอือหือเรียบร้อยรางวัลก้อนโตไปดิโอ้โหมาเท่าไหร่วะ เออบวกมาหนึ่งร้อยครับผมจุดห้าศูนย์เอาได้เรื่องครับผมได้เรื่องเออมา จัดไปจัดไปครับผมอีกยี่สิบห้าหมุนโอ้โหโอ้ยนอเฮ้ยเงาเงาไปเงาเงาไปเอาได้อยู่ได้อยู่ครับผมโอ้โหมาคักมาเนี่ยวะโอ้โหมายังโหดเลยสิบแปดบาทเอา เออเรียบร้อย scatter มาห้าตัวครับผมสิบสองหมุนจัดไปเนาะมือนี้ก็ขอแบบปังๆอย่าพังเด้อวัยรุ่นเด้อมาจัดไป โอ้ยสวยงามไว้สีสามตัวโอ้โหสี่วะสั้นสามตัวสามตัวโอ้โหเรียบร้อยรางวัลก้อนโตไปโอ้โหล้วนเบิดแล้วครับผมตอนนี้สมองโอ้ยเหตุงานหลายโพดมานะเอ้ารางวัลก้อนเอ้ยมิกะโอ้ยอีหยังวะสองร้อยยี่สิบห้าจุด สองห้าโอ้โหล้วนเบิดแล้วเอ้ยเครื่องล้วนเครื่องล้วนเอาสวยงาม ได้อีกบ่โอ้โหบ่ได้ซ้ำเนาะ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้าเอาได้เรื่องครับผมตัวนี้หวายเกิดอีกเอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไป เฮ้ยอือหือบักสามะนาวสาลิปตันมึงคือบ่ลงมาวะ เนาะ เฮ้ย อย่าเว้าบ่อยมันบ่คือสวยงามอีเกียวเออจัดจานจัดจานจัดจานเอออีได้สองตัววะนี่แม่ อือหือเอาได้อยู่ครับผมหกสิบสองเอ้ยเอ้ย จังไหนล่ะสีบดอกนี่สวยงามไว้เกิดสองตัวเอาน้อยเอาน้อยครับผมใส่เนี่ยเนาะเดี๋ยวเพื่อนสิน้อยใจฮะนะโอ้โห หกสิบแปดเอาไป เออ บักแก้วน้ำเขียวๆมึงคือบ่มาสองสามปะเนาะ เฮ้ย วืดเบิดเลยวืดเบิดเลยโอ้โห รวมรางวัลทั้งเบิดครับผมโอ้โห ได้ไป สี่ร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ครับผมมา ไปต่อกันเงาๆกันต่อดีกว่าจัดไปจัดไปสิบแปดหมุนไว้สามตัวเอาเรียบร้อยเต็มนาไปดิ โอ้โห รางวัลก้อนโตครับผม สุดเกินเนาะก็ได้ไปหนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้าครับผมโอ้โห ก็ปังอยู่เด้อย่าหาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเด้อเอาไหวเกิดอีกเอาสวยงาม เอา โอ้โหเนาะได้ยี่สิบสามบาทวันนี้แหม่เอ้ยไหวตัวหนึ่งก็บ่ได้ใส่อีกกูโอ้ยเนาะ มามันคือกระตุกแปลกๆกระตุกแปลกๆ scatter ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมาบ่ มามาบ่เออได้ใส่อยู่ได้ใส่อยู่เฮ้ย scatter ตัวเดียวสิมาบ่มาบ่มาก็ อือเมื่อบ้านนอนครับผม <laughs> เนาะ เอา เอาสวยงามไหวสองตัวเอาเรียบร้อยไปดิ เฮ้ยอือหือเนาะ เบาไปครับผมบ่ได้รางวัลก้อนตัวซ้ำแปดสิบหกวันนี้แม่เอาหน่อยสวยงาม อีกเดียวโอ้โหเนาะบักตัวอีหยังล่ะมันหมุนหมุนน่ะ <laughs> โอ้จะเขาเอื้นตัวอีหยังเฮ้ย งอจีบ่ โอ้เนาะ มันจีบ่วะเฮ้ย โอ้ยเบิดเรียบร้อยครับผมเบิดเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยซ้ำอีกจักหน่อยซะละวะเนาะ เออมา พอได้หอมปากหอมคอหนะหรืออืม มาสิบหมุนจัดไป อือหืออือหือโอ้ยน้ำมูกก็กืดกืดกืดอยู่พี่ละโอ้ยจักก็อีหยังเออสวยงามเอาหน่อย จัดไป อีกเที่ยได้บ่โอ้โห อีกเที่ยวโอ้ยสวยงามใส่คุ้มเลยว่าไว้รอบนี้โอ้โหเอายังบ่เสาอยู่เรียบร้อยเครื่องหน้า ฮอดบ่โอ้โหบ่ฮอดวะคันฮอดนี่หืมเนาะ เอารางวัลก้อนโตไปครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับผมโอ้โหโคตรจะปังเนาะเออ มา ไปต่อ อีกสามหมุนจังไดไว้เกิดสองตัวเอาอีกแล้วครับผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วโอ้โหเนาะ มาเท่าไหร่ เออหกสิบเจ็ดเอาสวยงาม อือหือเนาะ เฮ้ย เออสวยงาม อือหือเนาะเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็บวกไป หนึ่งพันยี่สิบเนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ครับผมเสาเสาที่แปลว่าพอครับผมแตกเราก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะอย่าสู่ฝืนดันเล่นต่อครับผมมันสิสูบคืนเบิดหานาเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อกดแชร์ได้แห่งสีดีครับผมสวัสดีครับ